สวัสดีครับ มาแล้วครับพี่น้อง FC ช่องอิสานบ้านดงบัง มื้อนี้ก็อยู่ในสวนคือเก่านี่ล่ะ ก็เลยสิมาคุยเรื่องการทำสวนนี่ก็ ฝรั่งกิมจูนี่ก็บ่แม่นจะประสบความสำเร็จง่ายๆเนาะพี่น้อง มันก็มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนอกจากเพลี้ยเชื้อรา แล้วก็ยังมีพวกแมลงต่างๆที่เป็นศัตรูของผลผลิตเฮานี่ ของต้นไม้เฮาไป ซึ่งก็ได้ไปสังเกตเบิ่งใบอ่อนของในสวนนี่แหละ ใบอ่อนของบักสีดาในสวน ไปเจอว่ามีฮอยแมลงกัดกินใบอ่อนมัน อันนี้พอตอนหัวค่ำก็เลยเอาไฟไปส่องเบิ่ง ส่องไปนำต้น กับแมลง มีหลายแมลงเนาะพี่น้อง ที่ว่าจับมานี่ก็อยู่มีประมาณอยู่สี่ตัว หัวค่ำๆเขาสิออกตอนกลางคืน หากินตอนกลางคืนมันเถาะ แมลงพวกนี้ ก็มีเห็นได้มานี่ก็หลายชนิดอยู่พี่น้อง หลายตัวอยู่ ไปจับหัวค่ำ จับแล้วก็เลยบ่ทันตายก็มีนี่ เอามานี่ ตายแล้วเก็บใส่ขวดใส่ขวดมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ ว่าการทำสวนก็บ่แม่นว่าบ่มีศัตรูรบกวน มันก็มีเทิงเบิดละพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ลำบากคือว่าล่ะ ย้อนศัตรูของต้นพืชของเฮาก็คือแมลงนี่ล่ะ นอกจากเชื้อรา เพลี้ยเชื้อราแล้วก็ยังมีแมลงต่างๆ ไอ้ตัวสำคัญก็แมงอีนูนนี่แหละพี่น้อง นี่ แมงอีนูนก็จับมาได้ เมื่อคืนนี่ อยู่นี่ก็สิเป็น โอ้ เกือบ 100 ตัวอยู่ เนี่ยพี่น้อง แมลงนี่แหละจับมา 100 ตัวนี่ไต่อยู่ก็มี บ่ทันตายนี่ มีแมงกินูนตัวใหญ่ก็มีพี่น้องนี่ กินูนตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ก็ได้มา ไอ้พวกแมงอิหยังว่าแมงแคงนี่ แมงแคงนี่ก็มีนี่ เอาบ่ทันตายแมงกินูนตัวนี้ แล้วสำคัญกันนี่ละพี่น้อง ทั้งกินทั้งดูดกินน้ำเลี้ยงเนี่ย กินใบแล้วก็บ่ว่าดูดกินน้ำเลี้ยงพร้อมเนี่ย อันนี้ล่ะ นี่ แมลงงวงช้างนี่พี่น้องนี่ ตัวสำคัญเลยนี่ กินลำต้น กินเปลือก กินยอด กินใบ กินเบิดนี่ ตัวนี้ แล้วก็พวกแมงเต่านี่ แมงเต่าแดงนี่ เต่าแดงนี่ โอ้ หลายพี่น้อง พุ้นน่ะ แมงเต่าแดงหลายนี่ อ่อนตายก็มี ตายๆอยู่นี่ เก็บมาเมื่อคืนนี่ ไต่อยู่นี่พี่น้อง มันตายก็มีนี่พี่น้อง มันตายก็มี และนี่ล่ะศัตรูสำคัญของการเฮ็ดสวนไงพี่น้อง คันบ่ใส่เคมีก็ มันก็ลำบากแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาเฮ็ดอินทรีย์ อินทรีย์ก็ต้องใส่น้ำหมักไล่ มันบ่ได้ ให้ว่าบ่ได้ฆ่ามันต่อไป ไล่เอา วันนี้ก็ต้องขยันฉีด พวกน้ำหมักไล่แมลงนี่ ขยันฉีดเอา ขยันฉีดพ่นเอา ถ้ามันระบาดหลายอีหลีก็จั่งแมงเต่าแดงนี่ มันก็หลายอยู่ แมงงวงช้างนี่พี่น้อง เต่าแดงนี่ แมลงเต่าแดง อาศัยว่ายามมื้อคืนหัวค่ำๆแหน่ก็ ตอน ส่วนมากหนาวๆมันก็สิบ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้อง มันก็สิมีตอนช่วงอากาศร้อนๆ เขาอยู่ออกมาหากินละ แมลงพวกนี้ ร้อนๆหลาย แล้วก็ออกมาก็จับมาเป็นคู่เลยล่ะ ก็มาผสมพันธุ์มันต่อไป ผสมพันธุ์แล้วก็สิวางไข่ มันก็ต้องรีบกำจัดซะก่อน แมงงวงช้างนี่ก็ แทะกินพวก เปลือกกินลำต้นดูดกินน้ำเลี้ยงมันต่อไป แมงงวงช้างเนี่ย มีอยู่ หลายอยู่ ก็ได้ฉีดยาฉีดน้ำหมักไล่แมลงเอาพี่น้อง ไล่เขาไปพักนึงแล้วเขาก็คันเบิดฤทธิ์ยาเขาก็กลับมาก็ต้องขยันฉีดไล่เอาเพราะว่าเฮ็ดอินทรีย์ หรือถ้าฉีดพวกสารชีวพันธุ์กำจัดแมลงก็ต้อง ช่วง ตอนกลางคืนนะพี่น้องเพราะว่าต้องฉีดนี่มันถือโตเขา พวก บิวเรีย พวกเมทาไลเซียม ฉีด พ่นตอนกลางคืนเพื่อให้มันโดนกับตัวของเขา ก็ได้ ทำคลิปวิธีขยายเชื้อบิวเรียเมทาไลเซียม ไปก่อนหน้านี้แล้ว พี่น้องก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้ เมื่อคืนนี้ก็เลยได้ฉีด บิวเรียเมทาไลเซียมบวกเมทาไลเซียมเข้าไป ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะสังเกตเบิ่งคืนนี้ว่าเขาจะ ออกมาอีกบ่ สิมีหลายบ่ ต้องไล่จับ ไล่บี้กันล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดอินทรีย์มันก็ลำบาก เพราะว่าสาร มันก็บ่อยากใช้สารเคมีนะ ก็เลยต้องจำเป็น ฉีดไล่แมลงไปแน่ ฉีดน้ำหมักไล่แมลงสูตรของท่านอาจารย์ สามารถนาถสูงเนินนี่ล่ะซึ่งได้ทำไว้แล้ว มันก็เป็นอีหยังที่ว่าได้ทำไว้แล้ว มันก็เป็นอีหยังที่ว่า เฮ็ดยากพอสมควรล่ะพี่น้องเฮ็ดสวนนี่ ส่วนสิได้มาผลผลิตสิให้มันได้ ผลผลิตสวยงามรสชาติได้รสชาติดีจังซี่ก็ ต้องใช้ความพยายามอดทนพอสมควร หลายเติบวันต่อไป เทิงศัตรูเทิงแมลงก็ มีมาพอให้ได้ไล่กันอยู่ <laughs> พอสมควร สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังอยู่ดอกว่าในสวนมีบ่พวกมะลงแมลง มีคือกันเด้อพี่น้องนี่ จับมาเมื่อคืนนี่หลายเติบอยู่นี่ เทิงแมงกินูนใหญ่ แมงงวงช้าง แมงแคง แล้วก็แมงเต่าแดงนี่ เต็มเลยนี่ ไต่อยู่น่ะก็มีนี่ บ่ทันตายซะนี่ ก็มาเว้าให้พี่น้องฟัง มาให้พี่น้องฟังว่าศัตรูของการเฮ็ดสวนฝรั่งมันก็พวกแมลงนี่แหละพี่น้อง นอกจากเพลี้ยเชื้อรา ก็ส่วนมากก็เขาสิออกมากินใบอ่อนนี่ล่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งใหม่ ตอนนี้ก็เลยกำลังแตกยอด แตกยอดออกมาใหม่ ใบอ่อน แตกใบอ่อนออกมาหลาย เพราะว่าเขาเริ่มเป็นดอกแล้ว ก็มากินยอดอ่อนใบอ่อนแม่นล่ะพี่น้อง ถ้าใบแก่แล้วก็ปัญหาเรื่องแมลงก็สิบ่ค่อยมีปานใด แล้วทีนี้ก็ตอนนี้มันกำลังแตกใบอ่อนขึ้นมา ตัดแต่งกิ่งไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ต้องพยายามรักษาว่าอย่าให้เขามากัดกินใบอ่อนทำลาย บ่กินใบอ่อนซื่อๆเด้อพี่น้อง แตกดอกออกมาก็แทะนำดอกนี่มันไปกินดอกพร้อม กัดกินช่อดอกเขานำซั่นแล้วล่ะ ทำลายไป ก็ต้องพยายามกำจัดเขาให้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแต่เพียงแค่นี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย